ถ้ามีใครมาจีบหวงไหม ผมไม่มีสิทธิ์หวงหรอกครับ มันเป็นชีวิตของเขานะครับ ไม่มีสิทธิ์เป็นเป็นห่วงเขาหรอกครับผม คือให้เขาตัดสินใจเอง อยากมีสิทธิ์หวงเมื่อเห็นเธอควงคนอื่น
ไป
สืบ
สืบ
ว่าเบล
ว่า เบล
อกหักจากใครนะ
จากใครนะฮะ
ทุกคน
ทุกคนต้องสืบสืบช่วยผมนะครับผมจะได้แบบมีข้อมูล
สืบ ผม ผมจะ มี
ทุกคน
ทุกคนไม่เจอหรอกเพราะมันไม่มี
อืม
อื ม
แล้ว
แล้วต้องมีคนไปแน่เนาะเบลอกหักจากใครวะเบลอกหักจากใครวะ
บ่มี
ขอบ
ขอบคุณนะคะทุกคน
เอ
เออพี่ลำเพลิน
ลอง
ลองเพลงดีกว่า
เอา
เอา
<laughs> ลำเพลินให้พี่สืบเบลมีผู้บ่าวทางใดโอ้ยบ่มีดอก <laughs> ไม่มีไม่มีไม่มีหนูไม่มีหรอก